สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
แมนซิตี้ประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวอับดุลโกดีคูชานอฟเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติอุซเบกิสถานที่ย้ายมาจากลองอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ซึ่งกลายเป็นแข้งอุซเบกิสถานคนแรกในเวที premierleague อังกฤษจรดประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นเวลา สี่ ปีครึ่ง หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนค่าตัวตามข่าวระบุว่าน่าจะเกิน สี่สิบ ล้านยูโรโดยทางคูชานอฟซึ่งได้สวมใส่เสื้อแมนซิตี้หมายเลข สี่สิบห้า ได้กล่าวเปิดใจหลังย้ายมาค้าแข้งกับแมนซิตี้เอาไว้ว่า ผมดีใจที่ได้มาอยู่กับแมนซิตี้ซึ่งเป็นสโมสรที่ผมติดตามดูมาอย่างยาวนาน ในทีมชุดนี้เต็มไปด้วยนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ซึ่งผมเองก็อดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอและได้เล่นกับพวกเขา แน่นอนเป๊ป กวาร์ดิโอลาคือหนึ่งในโค้ชที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ผมตื่นเต้นจริงๆที่จะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเขาและพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจสุดๆสำหรับผมและครอบครัวของผม กับการที่ได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างแมนซิตี้ ผมพร้อมยิ่งกว่าพร้อมสำหรับความท้าทายครั้งนี้ อับดุลกอดีคูชานอฟกล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา มีรายงานระบุว่าแมนซิตี้กำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวดักลาส ลุยมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลของยูเวนตุสมาเสริมแกร่งในแดนกลาง สื่ออย่างดีแอตแลนติกรายงานว่าแมนซิตี้ต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลาง โดยกำลังพิจารณาคว้าตัวดักลาส ลุยมิดฟิลด์ของยูเวนตุสซึ่งดาวเตะรายนี้เคยอยู่กับทีมเรือใบสีฟ้าในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า สำหรับดักลาส ลุยเพิ่งย้ายจากแอสตันวิลล่าไปอยู่กับยูเวนตุสเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ทว่าดาวเตะชาวบราซิลวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้กลับไม่สามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นได้ในศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลี โดยเขาได้รับโอกาสลงเล่นไปเพียง สิบหก นัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้ โดยรายงานระบุว่าแมนซิตี้ยินดีที่จะดึงตัวดักลาส ลุยกลับมาร่วมงานอีกครั้งในแบบสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลโดยไม่มีเงื่อนไขบังคับซื้อขาด แต่ทว่าทางยูเวนตุสอยากปล่อยตัวดาวเตะรายนี้แบบยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดมากกว่า มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ป กวาร์ดิโอลาทำสถิติเทียบเท่ากับอาร์แซน เวนเกอร์ด้วยการพาทีมยิงคู่แข่งมากกว่า หก ประตูทั้งสิ้น สิบสาม ครั้ง หลังจากพาแมนซิตี้ถล่มอิปสวิช หกต่อศูนย์ เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้รับข่าวดีหลังจากต้องพบกับอุปสรรคหลายครั้งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อแมนซิตี้ถล่มยับอิปสวิชไป หกต่อศูนย์ ทำให้ทีมของเขากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะครั้งที่ สิบสาม ของกวาร์ดิโอลาในศึก premierleague ซึ่งทีมของเขายิงประตูคู่แข่งได้อย่างน้อย หก ประตู ทำให้กุนซือชาวสเปนิชจึงทาบสถิติของอาร์แซน เวนเกอร์ตำนานกุนซือของอาร์เซนอลซึ่งเคยคว้าชัยชนะได้เท่ากันในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับทีมปืนโตในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปี สองพันสิบแปด และมีเพียงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานโค้ชของแมนยูไนเต็ดที่คุมทีมในฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดหก ถึงปี สองพันสิบสาม เท่านั้น ที่ยังมีสถิติมากกว่าด้วยจำนวนชนะคู่แข่งมากกว่าครึ่งโหลที่ สิบสี่ ครั้ง ซึ่งกวาร์ดิโอลาเหลือเวลาอีกมากพอที่จะทำลายสถิตินี้ได้ หลังจากในเดือนพฤศจิกายนเขาขยายสัญญากับแมนซิตี้จนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด และจากสถิติเฉลี่ยของเขาคาดว่าเขาน่าจะแซงหน้าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในการชนะด้วยการยิงได้ หก ประตูขึ้นไปในช่วงเวลาดังกล่าวได้แน่
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ